ช่วงนี้ธนาคารพาณิชย์ในอเมริกาแห่ปรับเป้าราคาทองคำยกใหญ่หลังพ้นอังคารทมิฬกับพุทธทมิฬมาแล้ว และนี่อีกเจ้าหนึ่งนะฮะ 2026 ได้เห็น 4,400 ดอลลาร์ เลข 4 อะไรจะตรงใจกัน เพราะว่ามันต้องขึ้นกับ 4 ปัจจัยต่อไปนี้นะครับ ท่านผู้ชมรู้จักธนาคารที่มีชื่อว่ามอร์แกน สแตนลีย์ไหมฮะ เป็นอีกหนึ่งธนาคารพาณิชย์ชื่อดังในอเมริกา แล้วก็ชื่อเสียงระดับโลกเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นธนาคารที่อยู่ในระดับแบบใหญ่โต แต่ว่ามุมมองของราคาทองคำของค่ายมอร์แกน สแตนลีย์เนี่ยถือว่าแม่นอีกหนึ่งค่ายเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนเนี่ยนักกลยุทธ์สินค้าโภคภัณฑ์โลหะและอุตสาหกรรมเหมือง โอ้โห นี่ตำแหน่งเขานะฮะ เป็นนักวิเคราะห์คนนี้มีชื่อว่านางเอมี่โกเวอร์นะครับ เอมี่โกเวอร์เนี่ยจากธนาคาร มอร์แกน สแตนลีย์เนี่ยนะฮะออกมาพูดถึงเกี่ยวกับราคาเป้าหมายทองคำในปี 2026 ปรากฏว่าปรับขึ้นนะฮะหลังจากที่ทองคำเนี่ยผ่าน ราคาที่ตกหนักถึง 2 วันติดต่อกันในรอบ 12 ปีผ่านมานะครับทีนี้มุมมองที่เขาปรับราคาเป้าหมายในปี 2026 คือเขามองปีหน้ากันแล้วเนี่ยนะฮะขึ้นไปอยู่เท่าไหร่รู้ไหมฮะ 4,400 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์รู้ไหมครับว่าขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นราคาเป้าหมายในปี 2026 เนี่ยอีก 1,087 ดอลลาร์เมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายเดิมที่เขามองเอาไว้ ของเดิมเนี่ยนะครับเขามองที่ 3,313 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ในปี 2026 เขาปรับขึ้นมาอีก 1,087 กลายเป็น 4,400 ถ้วนๆ ถ้าในแง่เปอร์เซ็นต์เขากล้ามองว่าราคาเป้าหมายทองคำในปีหน้าเนี่ยจะขึ้นอีก 33% เมื่อเทียบกับฐานเดิมที่เขามองเอาไว้ที่ 3,313 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามองตรงนี้จะต้องมีปัจจัยร่วมและปัจจัยต่าง ว่าทำไมถึงมองคล้ายๆกันตอนนี้ทุกสถาบันการเงินเนี่ยยกระดับราคาทองคำปีหน้าเนี่ยน่าจะเกิน 4,000 กันแทบจะทุกค่ายกันแล้วหมายถึงราคาเป้าหมายนะฮะแต่ถ้าราคาเฉลี่ยเนี่ยอาจจะเฉียด 4,000 อยู่นะครับ4ปัจจัยที่ธนาคารมอร์แกน สแตนลีย์มองนะครับก็คือ 1 เหมือนกันเลยระยะยาวแล้วเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าแน่ครับโดยเฉพาะในช่วงที่ทรัมป์อยู่จนครบเทอมที่2เนี่ยนะฮะเพราะเขาจะอยู่ 4 ปีตอนนี้เขาอยู่มาแล้ว 9 เดือนเพราะฉะนั้นจะเหลืออีกประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณ 3 ปีกับอีก 3 เดือนเศษๆนะครับมันระยะยาวดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่านะครับปัจจัยตัวที่ 2 ก็คือ ความต้องการในการลงทุนในตลาดหน่วยลงทุนทองคำหรือว่า Gold ETF มันจะล้อไปเนื่องจากว่าราคาทองคำหลักๆที่จับต้องได้มันแพงมากถูกไหมฮะแล้วกระแสนี้มาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนี่คือปัจจัยตัวที่ 2 ปัจจัยตัวที่ 3 ก็คืออะไรครับ ในเมื่อโลกมีความผันผวนสูงมากกับในช่วงที่ทรัมป์จะอยู่อีกประมาณ 3 ปี 2 เดือน3 ปี 3 เดือนเนี่ยนะฮะก็ทำให้ความต้องการซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกก็จะล้อไปด้วยเขาต้องการปิดความเสี่ยงในแง่ของ 1 มูลค่าทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งได้รับผลกระแทกจากการที่ปัจจัยตัวที่ 2 ก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐระยะยาวเนี่ยมันอ่อนค่าถูกไหมครับเสร็จแล้วสิ่งที่น่าสนใจไปที่สุดก็คือว่า เรายังไม่เห็นผลกระทบที่ชัดเจนของการขึ้นภาษีต่างตอบแทนนะฮะว่าที่สุดมันจะไปกระตุกเงินเฟ้อของแต่ละประเทศเนี่ยขึ้นสูงหรือไม่สูงแต่ทุกคนมองว่ามันจะสูงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ต้องซื้อทองคำเข้ามาประกันความเสี่ยงของบรรดาธนาคารกลางทั่วโลกเหมือนกันนะครับส่วนปัจจัยตัวที่ซ้ายตัวสุดท้ายที่เป็นปัจจัยที่4นี่คืออะไรทราบไหมฮะมอร์แกน สแตนลีย์มองว่าภาวะเศรษฐกิจและตลาดทุนโลกมีความไม่แน่นอนสูงในอนาคตทั้งระยะกลางและก็ระยะยาวเนี่ยคือ4ปัจจัยหลักที่เขามองทั้งหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมอาจจะถามผมว่าแกมองแม่นไหม มา 2 เมษายนเนี่ยนะครับถอยเข้าไปหน่อยปีนี้เหมือนกันเนี่ยนะฮะเอมี่โกเวอร์เหมือนกันคนคนเดียวกันจากมอร์แกน สแตนลีย์เนี่ยนะครับเขาบอกเลยนะครับว่าราคาทองคำที่จะปรับเพิ่มขึ้นทั้งในปีนี้และปีหน้าเนี่ยขณะเขามองว่าภายในสิ้นปีนี้จากมอร์แกน สแตนลีย์เนี่ยนะฮะราคาเฉลี่ย ฟังดีๆนะฮะราคาเฉลี่ยของมอร์แกน สแตนลีย์มองเมื่อวันที่ 2 เมษายนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,750 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เฉลี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปมองราคาแบบรายวันนะครับเพราะรายวันตอนนี้มันมีเหวี่ยงตั้งแต่ 4,000 4,001 แล้วขึ้นไปถึง 4,300 เป็น new high ตอนนี้ที่ยังไม่มีใครกระแทกใหม่เนี่ยนะฮะแต่ถ้ามองทั้งปีมันสูสีครับ 3,750 ดอลลาร์จากค่ายมอร์แกน สแตนลีย์นะครับนี่แหละครับก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับที่เข้ามามองราคาทองคำได้อย่างที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ